ปรากฏการณ์ดาวย้ายครั้งใหญ่ครับเมื่อดาวมฤตยูย้ายราศีครับต้องใช้เวลา 7 ปีนะครับก็จะส่งผลแน่นอนครับทั้ง 12 ราศีนะครับแรงสั่นสะเทือนแรงการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปโครงสร้างนะครับและดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งความตายนะครับแล้วก็เป็นดาวแห่งอาเพศนะครับการโคจรย้ายครั้งนี้ก็คือย้ายวันที่ 7 กรกฎาคมครับ 2565 นะแต่เป็นการแบบย้ายแบบซ้อมมือไงเพราะว่าวันที่ 1 ธันวาคมครับดาวมฤตยูครับจะโคจรเดินถอยหลังย้อนกลับมาราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะครับและจะย้ายแบบจริงจังยาวๆ 7 ปีนู่นครับวันที่ 8 มีนาคม 2566 ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเราก็จะมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็รีวิวนะครับดวงชะตาทั้ง 12 ราศีว่าดาวมฤตยู ย้ายครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับดาวมฤตยูครับเป็นดาวแห่งความตายที่กล่าวบอกไปนะแล้วเป็นดาวแห่งอาเพศนะครับแต่อย่าเพิ่งตกใจฟังแล้วอย่าเพิ่งหวาดกลัวไปนะครับความตายในที่นี้หมายถึงการตายจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปแจ้งเกิดเพื่อไปเกิดใหม่เพื่อไปเริ่มต้นในสิ่งดีๆฮะและส่วนคำว่าอาเพศเนี่ยคือความไม่ปกติความแปลกนะฮะความแปลกประหลาดการพลิกล็อกพลิกผันการคิดนอกกรอบ นี่คือความหมายนะครับฟังแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตีความแล้วก็ต้อง อธิบายด้วยไม่งั้นเดี๋ยวคนจะตกใจเพราะว่าฟังอะไรมาเยอะแล้วก็สับสนเนาะวันนี้พี่หมอก็จะมาแจงในเรื่องของความหมายของดาวมฤตยูนะครับและยังมีความหมายอีกนะครับหมายถึง ต่างประเทศนะต่างถิ่นต่างแดนนะครับนี่คือความหมายของดาวมฤตยูและก็ยังหมายถึงนะครับในเรื่องของอะไรที่มันคือความเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับการศึกษาวิจัยค้นคว้าวิทยาศาสตร์การทดลอง นะครับผมหรือถ้าในอนาคตนี้ก็เกี่ยวข้องกับ Metaverse อย่างนี้เป็นต้นนะหรือ 5G นะครับหรือระบบอะไรที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลนะฮะตรงนี้คือความหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับฟังแล้วเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ นะครับผมตรงนี้นะครับและยังหมายถึงสุขภาพด้วยนะครับ W นี่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับการเจ็บป่วย และนะครับตัว keyword สำคัญของความหมายคือ เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นดาวแห่งการปฏิรูป reform เรียกว่าล้างไพ่ใหม่ พูดง่ายๆนะครับเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนนโยบายเป็นเขาเรียกว่า ค่อนข้างรุนแรงกว่าดาวราหูกับดาวเสาร์นะครับเพราะว่าการโคจรยุคครั้งนี้ต้องใช้เวลา7 ปีนะเพราะฉะนั้นความแรงของดวงดาวมันส่งผลอย่างแน่นอน นะครับผมเราก็มาเข้าสู่ <laughs> คำทำนายการพยากรณ์ทั้ง 12 ราศีกันได้เลยนะครับ2ราศีแรกก่อน2ราศีแรกคือราศีเมษนะแล้วก็ ราศีตุลนะหรือของราศีนี้ครับต้องบอกว่าดวงของคุณน่ะจะเริ่มพ้นเคราะห์แล้วนะครับ ดาวมฤตยูย้ายออกนะดาวมฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์นะก็ส่งผลถึงความรุนแรงในทั้งดีและก็เสียไงเรื่องร้ายๆก็ไปละนะครับโดยเฉพาะคนราศีตุลเนอะดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้เข้าอยู่ในเรือนมรณะไง ความเจ็บป่วยความเครียดความท้อแท้สิ่งที่ไม่ดีมันมรณะออกจากคนราศีตุลแล้วเรียกว่าคนราศีตุลหลังจากนี้ไปคุณจะเริ่มต้นเตรียมแจ้งเกิดนะครับสิ่งดีๆนะครับในช่วงระยะเวลานี้ จะมีเข้ามา ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อันนี้คือคนราศีตุลนะครับราศีที่2คือราศีเมษนะเมื่อดาวมฤตยูย้ายออกครับแหมโดนกระแทกแรงกดดันมาตลอด7ปีนะฮะอึดอัดนะครับบางครั้งเนี่ยคนราศีเมษออกแบบมีความคิดสร้างสรรค์นะแต่ไปโดนกดทับเขาเรียกว่าปิดทองหลังพระไงไม่ได้แสดงผลงานไม่ เจ้านายก็ไม่เห็นคุณค่าหรือโดนกลั่นแกล้งครั้งนี้ครับเมื่อดาวมฤตยูย้ายออกเนี่ยนะครับ การคิดอะไรที่แปลกใหม่ของคุณเนี่ยจะสร้างความสำเร็จจะสร้างความมั่นคงจะสร้างความร่ำรวยของคุณเลยนะครับเพราะดาวมฤตยูครับโคจรเข้าเรือนการเงินไงดวงของคุณมีสิทธิ์ที่จะรวยแบบ ฟ้าผ่ารวยแบบพลิกล็อกเลยนะ นะครับจากจนจะกลับมารวยดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่แปลกครับคือเขาจะไม่มาแบบเรื่อยๆนะเขาจะมาแบบสำล้อถูกหวยอะ แบบลอตโต้อะถูกก้อนใหญ่เลยมาก็มาแบบมหาศาลเหมือนสึนามินะแต่ว่าครับถ้าบริหารการเงินของคุณไม่ดีนะ คุณก็จะจมธรณีหนี้สินล้มละลายเหมือนกันนะครับเพราะดาวมฤตยูโคจรครั้งนี้เข้ามาในเรือนการเงินของคนราศีเมษ ก็ต้องนะครับบริหาร รายรับรายจ่ายนะครับดีๆนะกันอันนี้คือความหมาย คนเมษมีสิทธิ์รวยแบบเวอร์วังเลยนะจ๊ะสำหรับอีก2รา